ไก่นิ้วงอเกิดจากอุณหภูมิแม่ มันฟักร้อนเกินไปนะครับทำให้นิ้วเกนะครับหรือนิ้วงอนะครับ เรามีวิธีนะครับ รักษาได้เพียงแค่หนึ่งบาทนะครับ มาดูว่าจะหายไหมผมทำไปแล้วชุดที่แล้วนะครับ หายจริงนะครับ ได้เพชรสุพัฒน์มานะครับ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดเพชรสุพัฒน์ให้เป็นแบบนี้นะครับเสี้ยว นะครับ นะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอานิ้วไก่ เหมือนเป็นการเข้าเฟือกอ่อนหรือดามมันนะครับ เห็นไหมครับ นิ้วงอมากเลยนะครับ นะครับ ผมก็จับให้นิ้วมันติดกัน นะครับ แล้วผมก็ เอานิ้วประทับลงไป แบบนี้นะครับ ให้เหยียดตรงนะครับ แล้วผมก็ม้วนนะครับ ทับลงไปให้เหลือปลายเล็บนะครับ ครับ แล้วก็เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ แล้วผมก็ จะปล่อยไว้ หนึ่งอาทิตย์นะครับ รับรองครับ เหยียดตรงแน่นอนครับเพราะที่แล้วผมทำมาแล้วครับผม เก็บความรู้ดีๆครับผม รักษานิ้วเก เพียงแค่หนึ่งบาทครับผม